สวัสดีครับ ผม ต๊ะ เตชสิทธ์นะครับ มื้อนี้ผมก็อยากมีเพลงมานำเสนอ แต่ว่าก็เขียนไว้โดนเติบแล้วล่ะ ตั้งแต่ลงกลับมาจากพัทยาก็วันที่ 16 พฤศจิกา แล้วก็มาสูบปลา แล้วก็มาอยู่บ้านประมาณ 4 มื้อ 5 มื้อ แต่ว่ามาสูบปลา บัดทีนี้น้องก็เลยว่า มีคอร์ดบอก หรือว่ามีทำนองอยู่ ก็อยากให้ผมแต่งนะครับ เพราะว่าน้องเองอะ ครอบครัวของแกมีปัญหา มีปัญหาแบบใดเนาะครับ คือบอกง่ายว่าพ่อแม่ของแกแยกทางกัน แต่ว่าชีวิตมันก็คือนิยายนี่ล่ะ แต่ว่าแยกทางกัน แต่ว่าลูกเต้า คนที่ว่าอยู่ทางหลังนี่ ก็ยังทำใจบ่ได้ดอก แต่ว่าฮอดมื้อเนี่ยก็ยังคิดฮอดคนที่ว่าเป็นพ่ออยู่นะครับ น้องก็เลยอยากให้ผมเขียนเพลงนี้ขึ้นมานะครับ แต่ว่าเพลงนี้คันสิเว้าอีหลีเนี่ย เขียนขึ้นมานี่ก็บอกว่าอยากให้ผมเขียนเพลงนี้ให้ พอดี <laughs> ก็เขียนเสร็จพอดีก็น็อกเลย <laughs> เพราะว่าก็กินเหล้า กินเหล้าขาวนี่ เทิงปลาเผา เทิงยามมื้อคืนพร้อม จากคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองเนาะครับ อยู่ในเมือง อยู่ในพัทยา บาดทีนี้ก็มาเจอ มาเสพบรรยากาศในบ้านนอก ก็อย่างบ้านเฮา คล้ายๆ ว่ามันมีความสุขอีหลีครับ โดนๆ มาพ้อเทื่อหนึ่ง คือว่าง่ายว่า มันสมบูรณ์แบบแล้ว ในชีวิตที่ว่าบ้านนอก ถึงแม้เฮาสิอาจสิบ่พร้อมหมดทุกอย่าง คือจั่งในเมืองก็ตาม แต่ว่าในความเป็นจริง มันมีความสุขนี่จนล้นใจ อันนี้ผมจนเฒ่าซุมื้อเอง ใช้ชีวิตมา ณ ปัจจุบันนี้ก็จนฮู้ว่ามันเป็นเรื่องที่ว่าเฮานี่มันน่าจะอิ่มแล้วสำหรับในเมืองนะครับ น้องก็เลยอยากให้ผมเขียนเพลงนี้ให้ ผมก็เลยจัดตามให้แกนะ แต่ว่าก็คือว่า ว่าทำนองนี่เขามีมาให้ ว่าผมมีอยู่สี่คอร์ดนี่เฮ็ดจั่งใดนี่นะ โอเค ผมนี่ผมก็เลย เฮาเอง เพราะเฮาเป็นคนมักเขียนอยู่แล้ว คนมักเขียน คนมักแต่ง คนมักเพ้อฝันนะครับ มักเพ้อฝัน มักแบบจินตนาการของเฮาไปเรื่อยๆ แต่ว่าบัดทีนี้มันก็เลยมีไดอารี่ มีเรื่องมีราวของแกเข้ามา ผมก็เลยจากสี่คอร์ดเนี่ย ผมก็เลยสิมาถ่ายทอดนี่ จากเพลงนี่ ชีวิตของแกนี่ เป็นเพลงลูกกำพร้าให้สู่ฟังนะครับนะ ลองมาฟังเบิ่งครับ เพลงลูกกำพร้าวงเล็บพ่อแม่ยังเมิดครับผม ในวันคืนที่หนาวเหน็บ มันเดินอยู่คนเดียวไม่มีคนข้างกายนั่งอยู่ข้างกองไฟ พ่อจากไปไม่หวนกลับมาผ่านไปเนิ่นนาน วันเวลาบ่เคยลบเลือนได้พ่อไปไส คิดฮอดหลายเพิ่นฮู้บ่น้อ ถิ่มลาไปตั้งแต่เด็กน้อย ให้ผมเฝ้าคอยให้พ่อกลับมา สิเป็นจั่งใดยังคิดเห็นหน้า ให้ฟ้าวมา ว่าผมคิดฮอด ให้กลับมาเด้อ อีพ่อของข้อย อย่าสิปล่อยให้ลูกคิดฮอดฝ่ายเดียว สิฮู้บ่น้อว่าผมโดดเดี่ยว ให้พ่อเลี้ยวหวนกลับมาซับน้ำตา ว่าหล้ายังคอย ถิ่มลาไปตั้งแต่เด็กน้อย ให้ผมเฝ้าคอยพ่อกลับมา สิเป็นจั่งใดยังคิดเห็นหน้า ให้ฟ้าวมา ว่าผมคิดฮอด ให้กลับมาเด้อ อีพ่อของข้อย อย่าสิปล่อยให้ลูกคิดฮอดฝ่ายเดียว สิฮู้บ่น้อว่าผมโดดเดี่ยว ให้พ่อเลี้ยวหวนกลับมาซับน้ำตา ให้กลับมาเด้อ อีพ่อของข้อย อย่าสิปล่อยให้ลูกคิดฮอดฝ่ายเดียว สิฮู้บ่น้อว่าผมโดดเดี่ยว ให้พ่อเลี้ยววนกลับมาซับน้ำตา ว่าหล้ายังคอย ครับ ขอบคุณครับ เพลงนี้ก็คือเพลงลูกกำพร้า วงเล็บพ่อแม่ยังเมิดนะครับ แต่ว่าคันมีโอกาส เดี๋ยวผมอาจสิใส่เป็นดนตรีเต็มวงก็ได้ครับ จั่งใดผมก็ขอฝากนามปากกานะครับ ต๊ะ เตชสิทธ์ คือนามปากกาของผมนะครับ แต่ว่าเพลงนี้ก็เขียนให้น้องเพิ่นอีหลี จั่งใดก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับเนาะ ช่องนี้จะเป็นช่องส่วนตัวของผมนะครับ ส่วนมากนับจากนี้ไปสิเป็นไกด์เพลงนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟัง ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ว่าจากใจของผมก็ว่าดีใจที่ว่าคันแม่นมาฟังผมอยู่สุดเพลงอะ ขอบคุณครับ <laughs> ครับ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ผม